สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน คุณอัษฎางค์ยมนาคนั้นได้เขียน ข้อความเอาไว้บน เฟซบุ๊ก นะครับจากกระแสที่มีหลายคนนั้นเรียกร้องให้อดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรกลับประเทศไทยนะครับคุณอัษฎางค์บอกว่ายินดีต้อนรับทักษิณชินวัตรกลับบ้านกับบทสรุปรื้อห้าคดีทักษิณศาลฎีกาสั่งคุกรวมสิบปีไม่รอลงอาญาแถมด้วยคดีข้าว จี ทู จี ที่อยู่ระหว่างการไต่สวน สำนักข่าวอิสรารายงานข่าวใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าคดีความเกี่ยวกับนายทักษิณที่ถูกรื้อขึ้นมาใหม่อีกรอบภายหลังประกาศใช้พรบพรบศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฉบับใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาโดยนายทักษิณถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุกรวมสามสำนวนสิบปีไม่รอลงอาญาและยกฟ้องสองคดียังมีชั้นไต่สวนปปชอีกหนึ่งคดี เมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเผยแพร่เอกสารข่าวพิพากษาจำคุกห้าปีนายทักษิณคดีให้บุคคลถือหุ้นแทนในบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน หรือชินคอร์ปและก็เข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในกิจการโทรคมนาคม นับว่าเป็นคดีที่ห้าของนายทักษิณที่ถูกรื้อฟื้นขึ้นมา ภายหลังอัยการสูงสุดยื่นคำร้องต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาให้นำคดีที่นายทักษิณตกเป็นจำเลยอย่างน้อยห้าคดีที่ถูกจำหน่ายออกจากศาลระบบความเนื่องจากว่าจำเลยหลบหนีมาพิจารณาใหม่เป็นไปตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ คือพรบศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีอำนาจพิจารณาคดีขึ้นมาใหม่ได้เพื่อพิจารณาคดีลับหลังจำเลยได้ จำคุกสามคดีรวมโทษสิบปีได้แก่หนึ่งคดีทุจริตโครงการหวยบนดินศาลฎีกาพิพากษาว่านายทักษิณมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบเจ็ดลงโทษจำคุกสองปีไม่รอลงอาญา สองคดีให้ธนาคารเอ็กซิมแบงก์ปล่อยกู้เงินแก่เมียนมา สี่พัน ล้านบาทศาลพิพากษาลงโทษจำคุกสามปีไม่รอลงอาญา สามคดีให้นอมินีถือหุ้นชินคอร์ปเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในกิจการโทรคมนาคมให้ลงโทษฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่รับสัมปทานจำคุกสองปีฐานเป็นเจ้าพนักงานแต่มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองจำคุกอีกสามปีรวมเป็นจำคุกห้าปียกฟ้องสองคดีหนึ่งคดีสั่งกระทรวงการคลังบริหารแผนฟื้นฟูกิจการ ที พี ไอ สองคดีธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้เครือกฤษดามหานครโดยทุจริตเสียหายกว่าหมื่นล้านบาทและก็อยู่ระหว่างไต่สวนหนึ่งคดีคดีถูกกล่าวหาร่วมทุจริตระบายข้าว จี ทู จี ล็อตสองโดยกล่าวหาว่านายทักษิณมีบทบาทและอยู่เบื้องหลังในการสั่งการให้มีโครงการระบายข้าว จี ทู จี ปัจจุบันคดียังอยู่ระหว่างการไต่สวนโดยคณะอนุกรรมการไต่สวนของปปช นี่ครับคุณสดะคุณอัษฎางค์ ยมนาคนั้นเนี่ยก็ ได้เขียนเอาไว้นะครับในช่วงที่มีกระแสเสียงเรียกร้องให้นายทักษิณนั้นกลับบ้านจริงๆแล้วเนี่ยนะครับย้ำหลายครั้งว่านายทักษิณนั้นสามารถที่จะเดินทางกลับประเทศไทยได้ทันทีนะครับแต่ว่าต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นก็คือเข้ามา ติดคุกนะครับตามที่มีความผิดอยู่อย่างเช่นที่คุณอัษฎางค์เขียนเอาไว้เนี่ยครับอย่างน้อยก็มีสามคดีสิบปีด้วยกันเอาเป็นว่านายทักษิณจะกล้าหรือไม่กล้าก็ดูกันแล้วกันครับ